เรื่องราวของหลวงปู่เจี๊ยะจุนโท เข้าพบพระอาจารย์มั่น หรือหลวงปู่ใหญ่ แห่งสายพระกรรมฐาน เมื่อหลวงปู่เจี๊ยะท่านเดินทางไปถึงที่วัดที่พระอาจารย์มั่นอยู่นั้น ท่านก็เดินตรงไปที่กระท่อม หลังที่มองเห็นก่อนหน้านั้น ท่านว่ามีพระรูปหนึ่ง รูปร่างเล็กๆ ลักษณะองอาจ เป็นเถระรูปร่างสันทัด ผิวดำแดง นั่งห่มผ้าจีวรเปิดไหล่อยู่ แสดงอาการให้เห็นว่า รอใครบางคนอย่างเห็นได้ชัด อยู่บนแคร่น้อยๆ ใช้ไม้ไผ่ขัดแตะ เอาหญ้าคามุงกันฝ้ากันฝน หันหน้ามาทางที่จะเดินเข้าไป แสดงว่าสนใจในคนที่มา แต่ไม่แสดงออกทางคำพูด แต่เป็นกริยาที่รับกันรู้เรื่อง ในใจหลวงปู่เจี๊ยะตอนนั้น น้อมนึกขึ้นมาทันทีว่า นั่นแหละหลวงปู่มั่น และนึกต่อไปอีกว่า ท่านคงรู้วาระจิตของเราเป็นแน่แท้ จึงมานั่งรอ พระเถระรูปที่นั่งอยู่นี้ ต้องเป็น ต้องเป็นพระอาจารย์มั่น จะเป็นองค์อื่นไปไม่ได้ จึงตรงดิ่งเข้าไปกราบท่านที่เรากระหายใคร่อยากจะพบเห็น ในขณะที่เข้าไปหาท่านนั้น เข้าไปแบบจู่โจม ต้องไม่ใช่ใครที่ไหน ที่สามารถรู้เหตุการณ์อนาคตว่าใครจะไปใครจะมา ต้องเป็นพระอาจารย์มั่นอย่างแน่นอน ท่านหมอบกราบเข้าไป ท่านจึงถามขึ้นว่า มาจากไหน องค์หลวงปู่เจี๊ยะตอบว่า มาจากจันทบุรีครับ อยู่กับท่านอาจารย์กงมา ท่านอาจารย์ลี องค์หลวงปู่เจี๊ยะกราบเรียนท่านพระอาจารย์มั่น ท่านลี ท่านกงมา อ๋อ รู้แล้วนั่นลูกศิษย์เราเอง ท่านอาจารย์มั่นพูดแบบอุทานเหมือนรู้ว่าเข้าใจในวิถีความเป็นไปเป็นมาของเรา จากนั้นเมื่อได้โอกาสอันควร จึงกราบเรียนเรื่องราว และเล่าเรื่องภาวนาที่จิตเป็นไปให้ท่านฟังสั้นๆ เป็นใจความว่า ครูบาอาจารย์ กระผมพิจารณากาย จนใจนี้มันขาดไปเลย องค์ท่านก็ยังนิ่งเฉย นิ่งเงียบ ไม่คัดค้านในสิ่งที่เล่าแม้แต่คำเดียว กราบเรียนท่านต่อไปอีกว่า ครูบาอาจารย์ครับ จะให้กระผมทำอย่างไรต่อ ให้ทำอย่างเดิมนั่นแหละดีแล้ว ท่านอาจารย์มั่นตอบสั้นๆ แต่ก็เป็นที่พึงพอใจและตรงใจของหลวงปู่เจี๊ยะ อนุสรณ์สถานพระอาจารย์มั่น เดิมเป็นที่ตั้งกุฏิและทางเดินจงกรมของท่านในวัดร้างป่าแดง หรือวัดป่าพระอาจารย์มั่นในตอนนั้น เพราะฉะนั้น อย่างท่านพระอาจารย์มั่น ท่านจึงเป็นคณาจารย์ หรือเรียกว่าครูบาอาจารย์ ที่สมควรแก่สานุศิษย์ เมื่อผู้ใดเข้าไปศึกษาสิ่งหนึ่งประการใดอย่างนี้ ก็ขอไปเสนอเถอะ เราได้ค้นคว้า พินิจพิจารณาร่างกาย จนละเอียดละออไปทุกส่วน ทุกชิ้นทุกอัน จนได้สภาวะของใจ ได้ลงถึงความจริงประจักษ์ใจ โลกทั้งหลายนี้ไม่มีปรากฏขึ้นกับใจ มันขาดสูญไปหมด อยู่จำใจเพราะใจอันเดียวนี้ ไม่มีสิ่งใดเจือปน ไม่เจือปนอยู่ในใจนั้นแล้ว แล้วเราก็เอาสิ่งนี้ไปนมัสการครูบาอาจารย์ หรือไปถามหลวงปู่มั่น ไปเล่าถวายความเป็นไปเป็นมาให้ท่านฟัง ตั้งแต่เบื้องต้นในการค้นคว้าพิจารณาลงไปอย่างนั้น จนกระทั่งถึงที่สุดของการค้นคว้าพิจารณาลงอย่างนี้ ในสภาวะของใจลำดับนั้น มันขาดพึบลงไป โดยไปคล้ายๆกับคนขาดสติ แต่ไม่ใช่ขาดสติ มันปรากฏโลกทั้งหลายขาดลงไป ไม่มีอันใดเลย แม้แต่ร่างกายของเราอย่างนี้ ก็สูญหายไปหมด เหลือความบริสุทธิ์ของใจ อันเที่ยงแท้อันเดียว ก็เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว เข้าไปเรียนถามท่าน ท่านก็บอกว่า เอาอย่างนี้แหละ ให้พิจารณาอยู่อย่างนั้น ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ นี่ท่านก็ไม่ได้คัดค้าน ไม่มีการโต้เถียง หรือไม่มีการที่จะกระโตกกระตากอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้น คติอันนี้จึงเป็นคติอันดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นจึงว่าบรรยายธรรม ศาสนธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า จิตตังทันตังสุขาวหัง บุคคลผู้ใดฝึกใจดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ เพราะเมื่อผู้ฝึกใจหัดอบรมจิตใจจนได้รับความเยือกเย็น จนเข้าสู่แดนของปัญญาอันแท้จริงอย่างนั้นแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่จะมาเจือปนหัวใจ ให้มีความเศร้าหมองขุ่นมัว ตลอดทั้งกลางวันกลางคืน ทั้งยืน เดิน นั่ง นอนตลอดเวลาอย่างนั้น ใจที่แสนจะสบาย ปลอดโปร่ง อยู่ตลอดเวล่ำเวลาอยู่อย่างนี้ นั่นเรียกว่าธรรมอันแท้จริงของพระพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระศาสดาของเรา เมื่อท่านได้ถึงธรรมอย่างแท้จริงอย่างนี้แล้ว ท่านจึงได้นำมาพิจารณาสัตว์โลกว่า เต็มไปด้วยความหมกมุ่น เต็มไปด้วยความวุ่นวาย แสนที่จะกังวลนานาประการต่างๆ เมื่อมองเห็นอย่างนั้นแล้ว ทำไมสัตว์ทั้งหลายจะสามารถประพฤติปฏิบัติธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรมได้หนอ ครองบ้านครองเรือนเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ขัดข้องนานาประการอย่างนี้ เมื่อน้อมใจมาพิจารณาอีกทีหนึ่ง ก็มาพิจารณาว่า สัตว์ทั้งหลายคงมีอุปนิสัยปัจจัยที่จะสามารถบรรลุธรรมของคนเราก็มีบ้าง ผู้มีกิเลสน้อยก็พอมีอยู่ด้วยความอนุเคราะห์ของพระพุทธองค์ จึงทรงแสดงธรรม ก่อนที่จะเรียนถามท่านพระอาจารย์มั่น มันคิดในใจลึกๆอยู่เหมือนกันว่า ถ้าท่านคัดค้าน เราก็จะต่อสู้ด้วยเหตุผลเต็มที่เช่นกัน จะไม่ยอมถอยง่ายๆ เพราะในใจนี้มันแน่ใจในสิ่งที่รู้เห็นมาก เมื่อมันรู้มันเห็น มันกระจ่างชัดอย่างนี้ ใครค้านก็ต้องเถียง แต่ท่านรู้ท่านไม่ค้าน เพียงแต่บอกว่าดีแล้ว ทำอย่างนั้นดีแล้ว หมายความว่าทำถูกต้องก็ให้ดำเนินต่อไปนั่นเอง เมื่อเราเข้ามาหาครูบาอาจารย์แล้ว หวังความศึกษาในท่าน ก็ควรที่จะเอาใจใส่ อุปถากท่านในกิจทุกอย่าง ถวายน้ำล้างหน้า น้ำบ้วนปาก ไม้สีฟัน ขวัญขวายป้องกันต่างๆ หรือระงับความประพฤติอันเสื่อมเสียที่จักมีแก่ท่าน รักษาน้ำใจท่าน ไม่คบคนนอกให้เป็นเหตุแหนงใจ เคารพในท่านแสดงการเดินไปไม่ชิดนัก ไม่ห่างตัวและไม่พูดสอดในขณะที่ท่านกำลังพูด ท่านพูดผิดไม่ค้านจังๆ พออ้อมค้อมให้ท่านรู้สึกตัว ไม่เที่ยวเตร่ตามอำเภอใจ จะไปข้างไหนให้ลาท่านก่อน เมื่อท่านอาพาธเอาใจใส่พยาบาล ไม่ไปข้างไหนเสีย จนกว่าท่านจะหายเจ็บหรือมรณะ นี่แหละวัดของบางส่วนที่เธอผู้ฝ่าน้ำทะเลมาเพื่อจะต้องศึกษาและปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ผู้เป็นอาจารย์ใหญ่สายพระกรรมฐาน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต เรื่องเล่าจากหลวงปู่เจี๊ยะจุนโท สวัสดีครับ